สวัสดีครับ วันนี้มี สอง รุ่นมา compare กันนะครับ ตัวแรกก็คือ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี แล้วก็ vivo Y สามสิบเอ็ด นะครับ ราคาเนี่ยพอๆกันก็คือ เจ็ดพัน บาทนะครับ โดย Galaxy A ยี่สิบสอง เนี่ยจะถูกหน่อยเพราะราคาก็อยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ แล้วก็ วาย สามสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด แรม แปด อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ มาดูดีกว่าว่ารุ่นไหนมีอะไรเด่นบ้าง ซึ่ง วาย สามสิบเอ็ด เนี่ยเข้ามากับจอ ไอ พี เอส หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับ ถือว่าจอใหญ่มากแล้วก็ Full เอช ดี Plus ด้วย แต่แสดงผลที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาดมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็แสดงผลค่อนข้างโอเคในเรื่องของสีสันนะครับ แต่ความ smooth เนี่ยมันก็จะหน่วงๆหน่อยเนาะสำหรับใครที่คุ้นเคยกับ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แน่นอนว่าดังนั้น Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี เนี่ยก็จะมากับ AMOLED เอช ดี Plus นะครับ ความนี้อาจจะไม่เท่าแต่สีสันเนี่ยจัดจ้านกว่านะครับ ขอบบางกว่าและแสดงผลที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วย เวลาเราปาดพวก Facebook เอ่อ โซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยลื่นมากนะครับ อันนี้หลายคนใช้จอ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยแทบจะกลับไป หกสิบ เฮิรตซ์ไม่ได้เลย แต่ถ้าเอา สอง รุ่นมาวางเทียบกันนะครับ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี จะเน้นความสด ความสีสันจัดจ้านกว่า แต่ vivo ก็จะเน้นความเนียนนะครับ อันนี้อยู่ที่คนชอบนะ แต่เรื่องความ smooth เนี่ยยังไง Galaxy A ยี่สิบสอง ก็ชนะนะ เพราะว่าจอเขา เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ย้ำแล้วย้ำอีก เพราะผมชอบจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์จริงๆนะ เวลาเราใช้งานจริงมันจะ smooth มากนะครับ เรื่องพอร์ตเชื่อมต่อก็คล้ายกันนะครับ โดย vivo วาย สามสิบเอ็ด ก็มี Type C หูฟัง สามจุดห้า ลำโพงเดี่ยว แล้วก็ปุ่ม power ที่ built-in สแกนลายนิ้วมือในตัวนะครับ อย่าง เอ ยี่สิบสอง ก็เหมือนกันนะ เขามี Type C หูฟัง สามจุดห้า ลำโพงเดี่ยว แล้วก็ปุ่ม power ที่สแกนลายนิ้วมือเช่นกันครับ จริงๆ สอง รุ่นนี้เนี่ยไม่ต่างกัน แต่ขนาดเนี่ย เอ ยี่สิบสอง จะเล็กกว่านะครับ เพราะหน้าจอเขาเนี่ย หกจุดสี่ นิ้วเนาะ ส่วน vivo จอจะใหญ่กว่า ดังนั้นเนี่ยเรื่องของ sizing จะต่างกันพอสมควรนะ ฝาหลังเนี่ยของ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี จะเน้นโทนพาสเทลนะครับ อันนี้คือสีมิ้นท์นะ ก็จะเรียบๆง่ายๆนะครับ ผมว่าหลายคนก็คงเอาไปใส่เคสอยู่แล้วนะครับ ส่วนการจัดวางกล้องก็อย่างที่เห็นเนาะ ส่วน วาย สามสิบเอ็ด เนี่ยจะเน้นโทน layer ที่เปลี่ยนสีเวลาสะท้อนแสงนะครับ ใครชอบความหวือหวา vivo ก็อาจจะดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เรื่องซอฟต์แวร์มากับ Android สิบเอ็ด ครบด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ใครเคยใช้ Samsung เนี่ยก็จะชอบนะ เพราะว่าการใช้งานใช้งานง่ายมาก ไม่จุกจิก แล้วก็สามารถ customize ได้เยอะทีเดียว ทั้งเรื่องของโลโก้ wallpaper ธีมต่างๆนะครับ แล้วก็มี option เสริมอย่างพวก Dual Apps นะครับ เปิด สอง หน้าจอได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มี Always on Display ด้วยสำหรับใครที่วางแจ้งเตือนไว้นะครับ มันจะโชว์เลยโดยไม่ต้องเปิดหน้าจอนะ ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่หลายคนชื่นชอบ เช่นเดียวกับ vivo Y สามสิบเอ็ด เขาก็รันบน Android สิบเอ็ด นะครับรอไป Funtouch โอ เอส สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุดของเขานะครับ เรื่องของ ยู ไอ ต่างๆ จะเรียบง่ายเหมือนกัน แต่เรื่องของแอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะดูซับซ้อนกว่านะครับ ถ้าการใช้งานเนี่ยจะใช้งานยากกว่า Samsung นิดนึงนะครับ แต่เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ ก็มีค่อนข้างเยอะนะ เรื่องของการปรับแต่งธีมมีเอฟเฟกต์นะครับ มี App Store ของตัวเองเหมือนกันนะครับ แต่เรื่องของออปชันต่างๆเนี่ยจริงๆผมชอบของ Samsung มากกว่านะ เพราะว่าเขาใช้งานค่อนข้างง่ายกว่านั่นเองนะ มาต่อเรื่องกล้องดีกว่ากับ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี นะครับก็มากับความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์หลักมี โอ ไอ เอส ด้วยสำหรับใครที่ถ่ายวิดีโอถ่ายกลางคืนเนี่ยเปรมปรีมากนะครับ เพราะมีกันสั่นในตัว แล้วก็มี Ultra Wide ด้วย กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายและสะดวกเพราะเขา process ต่างๆ ให้หลังกล้องเลย มีโหมด Night นะครับที่สามารถใช้ได้ทั้งเลนส์หลักแล้วก็ Ultra Wide นะครับ เช่นเดียวกับวิดีโอที่มี โอ ไอ เอส แล้วก็ใช้งานได้ทั้ง สอง เลนส์นะครับ มีโหมด Portrait ที่ถ่ายได้ทั้งคนแล้วก็ถ่ายได้ทั้งสิ่งของนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็มีโหมดอื่นๆอีกอย่าง macro เขาก็มีเหมือนกันนะครับ เรื่องของคุณภาพรูปถ่ายบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคครับ อย่างกล้องหน้าเนี่ยถ่ายออกมา skin tone เนี่ยไม่เวอร์วังอลังการจนเกินไปนะครับ เบลอหลังค่อนข้างเนียนครับ อย่างที่เห็นเนาะถ่ายอาหารเนี่ยถ่ายดีนะ เพราะว่า Samsung เนี่ยเขามีการ process เรื่องของอาสีสันของวัตถุ object ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ แน่นอนว่าถ่ายวิวถ่ายท้องฟ้าโคตรสวยนะครับ อันนี้ลงไปแล้วแบบหืมนี่ใช้อะไรถ่ายเนี่ยนะครับ ใช้ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี นะครับ ไม่ใช่รุ่นราคาแพงแต่อย่างใดก็ถ่ายสวยเหมือนกัน ที่น่าสนใจมี โอ ไอ เอส นะครับ อย่าง โอ ไอ เอส เนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโออย่างที่เห็นนะครับ คือผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์ช่วยอะไรทั้งนั้นนะครับ อย่าง gimbal อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ คุณเดินถ่ายแล้วผมเดินถ่ายแบบถอยหลังด้วยนะครับ มันจะมีกันสั่นนิดนึง แต่ โอ ไอ เอส ช่วยได้เยอะจริงๆครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยห้ามพลาดเลย ส่วน vivo Y สามสิบเอ็ด เข้ามากับกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ แต่ถูกตัด Ultra Wide ออก โอ ไอ เอส ก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งของเขานะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของเมนูการใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างครบเหมือนกันนะ แล้วก็เขามีจุดขายของเขาก็คือโหมด Portrait ที่สามารถถ่ายได้ลึกกว่านะครับ ละเอียดกว่า และ skin tone จะเหมาะกับคนเอเชียมากกว่า ภาพรวมคุณภาพก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ อย่างกล้องหน้าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทาง vivo หรือแบรนด์อื่นๆที่คล้ายกันเนี่ยทำได้ดีกว่าในเรื่องของการถ่าย Portrait นะครับ ก็ต้องยอมเขานิดนึง แต่เรื่องอื่นนะครับ ผมว่า Samsung ทำได้ดีกว่าครับ ในเรื่องของสีสันเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นก็คือถ้าสีสันท้องฟ้าอะไรเงี้ย คนจะชอบ Samsung มากกว่านะครับ เพราะมันดูเวอร์วังอลังการกว่านั่นเองนะ แต่รวมๆก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับสำหรับ vivo Y สามสิบเอ็ด ก็ทำได้ดีครับ มาดูเรื่องเกมดีกว่านะครับ กับ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี รุ่นนี้ใช้ชิป Helio จี แปดสิบ นะครับ เป็นชิป gaming ของ MediaTek ประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ เล่น อาร์ โอ เอ็กซ์ เนี่ยสบายนะครับ ลื่นไม่ร้อนแล้วก็แบตไม่ไหลครับ แล้วก็มี Game Booster ที่ไว้ตั้งค่าต่างๆ ได้อัดหน้าจอก็ได้นะครับ เปิดแอปแบบ Pop Up ก็ได้เวลาเรามีแชทอะไรขึ้นมาก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายก็โอเคนะครับ ส่วน vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยก็ใช้ชิป Snapdragon หกหกสอง นะครับ จริงๆเนี่ยเรื่อง performance จะพอๆกันนะครับ แต่บางเกมก็อาจจะมีการ optimize ก็ต้องไปดูนะครับว่าคุณเล่นเกมอะไรเป็นหลักนะ แต่ภาพรวมแล้ว สอง รุ่นนี้เนี่ยสามารถเล่นเกมอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับ ภาพรวมการใช้งานของ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี แล้วก็ vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยจริงๆเป็นคู่แข่งที่สูสีมากนะครับ คือมีจุดขายที่ดีมากๆในแบบของมันนะครับ อย่าง vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยเขามากับ แรม แปด เนาะ แล้วก็หน้าจอใหญ่กว่านะครับ แต่อย่างไรก็ดี ถ้ามองรวมๆแล้วนะ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งจอ AMOLED เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ สีสดลื่น smooth เวลาเราปาดใช้งานต่างๆเนี่ยมันดูดีมากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีเรื่องของกล้องนะครับที่มี โอ ไอ เอส ในตัวนะ อันนี้ผมเป็นอะไรที่ชอบมากเวลาเราถ่ายรูปเงี้ยแล้ว process ออกมาสีสวยมาก ใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะครับ แล้วก็body สวยด้วยสำหรับ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี ก็วางจำหน่ายแล้วในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีให้เลือกถึง สาม สีก็คือ Mint Violet แล้วก็ Black นั่นเอง ช่วงนี้อาจจะซื้อค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับช่องทางปกตินะครับ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ราคานี้เลย แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆ ก็แล้วแต่ดีลเลอร์นะครับก็แน่นอนว่าผมเทียบมาให้ชมแล้วสำหรับใครที่หามือถืองบ เจ็ดพัน บวกลบนะครับ Galaxy A ยี่สิบสอง สี่ จี คุ้มมากๆ ก็ขอจบเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ